สวัสดีครับกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางการแพทย์การแพทย์แผนไทยสุขภาพสมุนไพรกับหมอพิเชษทาง YouTube Channel หมอพิเชษ คลิปนี้จะเล่าต่อจากคลิปที่แล้วนะคลิปที่แล้วพูดถึงเรื่องของโรค Myofascial Pain Syndrome นะครับกลุ่มอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อพังผืดหุ้มกล้ามเนื้อที่เราเรียกว่า MFP หรือ MPH ก็แล้วแต่สะบักบริเวณหลังส่วนบนเนี่ยนั้นบ่าตึงไหล่ด้วยเรียกโรคนี้ว่าลมปลายปัตคาต สัญญาณ4หลังเกิดสูงขึ้นไปจนถึงข้างบนเนี่ยก็จะเป็นสัญญาณ5ร่วมด้วยก็จะไปถึงหูถึงขมับนะบางคนออกตาบางคนอาจจะเกิดร่วมกับโรคข้อไหล่ติดนะครับเรียกอาการร่วมกันอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าไอ้ลมปลายปัตคาตสัญญาณ4สัญญาณ5แล้วก็อาจจะมีข้อไหล่ติดด้วยนะก็จะเรียกรวมๆกันไปเลยว่า สะบักจมนะครับเรียกว่าสะบักจมนี่คืออาการที่เป็นมันอาจจะมากน้อยไม่ได้เท่ากันก็ได้บ่าบริเวณสะบักเนี่ยมีจุดกดเจ็บที่ชัดเจนเลยการตรวจว่าเป็นโรคลมปลายปัตคาตสัญญาณ4หลังหรืออันอื่นประกอบด้วยร่วมด้วยเพื่อที่จะทำให้การรักษามันครอบคลุมครบถ้วนสมบูรณ์มากขึ้นนะครับการรักษาโรค Myofascial Pain Syndrome ในทางการแพทย์แผนไทยที่เราเรียกว่าลมปลายปัตคาตสัญญาณ4หลังเนี่ยนะครับโดยหลักก็คือว่า บริเวณขาเนี่ยจะมีความสำคัญมาก เพราะฉะนั้นการนวดทางการแพทย์แผนไทยก็จะต้อง เน้นนะครับเปิดประตูลม นะเปิดประตูลมก็คือกดที่บริเวณขาหนีบนะครับบริเวณขาหนีบตามแนวทางเดินของ เส้นประธานหรือตามแนวของเส้น จุดสัญญาณหรือตามแนวของเส้นพื้นฐานขาด้านในนะครับ แล้วก็เปิดประตูลม ขาเนี่ย สองข้างแต่ว่าให้เน้นเปิดข้างซ้ายก่อนนะครับข้างซ้ายเป็นข้างเดียวกับหัวใจนะครับ แล้วก็นวด พื้นฐานหลังนะนวดบริเวณพื้นฐานหลังสัก3รอบนะนวดสองข้างเลยนะไม่ใช่เป็นข้างขวานวดข้างขวาข้างเดียวเอาว่ากันไปทั้งสองข้างแล้วก็ ค่อยเน้นครับเน้นจุดสัญญาณหัวไหล่ที่1นะหรือจุดสัญญาณ1หัวไหล่นะครับเน้นจุดสัญญาณ1หัวไหล่แล้วก็จุดสัญญาณแขนด้านนอกนะหัวไหล่กับแขนด้านนอกนะครับนะจุดสัญญาณที่1หัวไหล่และสัญญาณที่1แขนด้านนอกในท่า นอนตะแคงนะครับ แล้วก็นวด ปีกสะบักนะนวดปีกสะบัก ด้านบนและขอบสะบักลงมาถึงด้านข้างลำตัวแล้วก็เน้นจุดที่ต่ำกว่าสัญญาณสี่หลังลงมานิดหน่อยสัญญาณสี่หลังก็จะอยู่ประมาณ เนี่ยครับสัญญาณสี่หลังนะครับ นิดหน่อยเดี๋ยวดูในรูปก็จะเห็นนะครับคือเวลานวดก็จะนวดในแนวร่องกระดูกสันหลังนะ ก็ลองดูแล้วก็หาจุดกดเจ็บนะครับก็จะมีจุดกดเจ็บ แล้วก็นวดพื้นฐานแขนด้านในแล้วก็กดจุดสัญญาณ ทั้ง5ของแขนด้านในโดยเน้นจุดสัญญาณที่มีปัญหา นะตรงไหนที่ใกล้ที่มีปัญหาก็จะ เน้นตรงจุดนั้นนะครับนะแล้วก็นวดพื้นฐานแขนด้านนอกและกดจุดสัญญาณทั้ง5ของแขนด้านนอกแล้วก็เน้นจุดสัญญาณในบริเวณที่ใกล้กับจุดที่มี trigger point หรือจุดกดเจ็บนะครับนวดพื้นฐานบ่าทั้งสองข้างเน้นข้างที่มีปัญหามากกว่าก็เน้นนวดสองข้างแต่ว่าก็เน้นลงน้ำหนักกระตุ้นไอ้ข้างที่มีปัญหามากหน่อยนะครับแล้วก็กดจุดสัญญาณ5สัญญาณ4หลังนะครับทั้งข้างบนและข้างล่างมันมีพอเป็นจุดปุ๊บกดบนกับกดล่างนะครับบนจุดกับล่างจุดนะครับแล้วก็กดจุดสัญญาณ4หัวไหล่ทั้งสองข้าง นะ โดยหลักก็คือเน้นข้างที่มีปัญหาแต่ทำสองข้างนะครับ แต่บางคนถ้ามีอาการ สะบักจมร่วมด้วยก็คือสะบักจมก็มีทั้งข้อไหล่ติดนะมีสัญญาณ5ร่วมด้วยแล้วก็มีอาการรวมๆกันอย่างเงี้ยนะครับคนก็หายใจแล้วเจ็บหน้าอกนะ จุกที่หน้าอกหรือหายใจไม่เต็มอิ่มนะอันนี้ก็ ให้คนไข้เนี่ยยก แขนข้างที่มีปัญหาเนี่ยลองมาจับบ่าอีกข้างหนึ่งดูซินะ แล้วก็ใช้นิ้วมือลองกดตามแนวสะบักลงมาดูนะตั้งแต่ขอบปีกสะบักด้านบนนะกดไล่ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นระยะเวลาที่ข้างลำตัวแล้วไล่ลง มาอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ไม่ต้องกดคือกดลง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 ไม่ได้กดย้อนขึ้นนะกด ลงอันนี้ก็เป็นลักษณะที่ กดลงในประมาณสัก 3-4 รอบนะขึ้นอยู่กับอาการของคนไข้ แล้วก็ค่อยๆดูแนวเส้นเอ็นว่ามันตึงไหมนะมากน้อยแค่ไหนมีก้อนพังผืดร่วมด้วยไหมนะต้องนวดจนกว่าเอ็นและพังผืดที่เป็นตรงนั้นจะคลายตัวนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสลับเอาไอ้ข้างที่ด้านเป็นปัญหาไว้ด้านหลังแล้วก็นวด ไปนั่งด้านหน้าของ คนนวดหันหน้าเข้าด้านข้าง นะผู้นวดนั่งหันหน้าเข้าด้านข้างที่มีไอ้ปัญหาของผู้ป่วยนะมือข้างหนึ่งก็วางประกบไว้ที่หัวไหล่ด้านหน้าด้านมือ ส่วนมืออีกข้างก็จับวางไว้ที่ร่องขอบสะบักก็ใช้มือทั้งสองยกหัวไหล่ขึ้นนิดหน่อยนะพอประมาณเกร็งค้างไว้สัก10วินาทีแล้วก็ปล่อยลงแล้วก็ยกขึ้นใหม่พอปล่อยลงก็ทำสัก3ครั้ง แต่ก็ต้องระวังถ้าเกิดเขามีข้อไหล่ติดข้ออะไรเนี่ยเราก็อย่าไป ยกแรงมากเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดปัญหาการเจ็บหรือบางคนอาจจะถึงขั้นไหล่หลุดได้ก็ได้กดสัญญาณ1หัวไหล่นิ่งๆแล้วก็ค่อยๆยกแขนผู้ป่วยยึดขึ้นเหนือศีรษะไปทางด้านหน้าแล้วก็บิดแขนเข้าในให้ฝ่ามือผู้ป่วยหันไปทางด้านหลัง นะให้ฝ่ามือหันไปทางด้านหลังของผู้ป่วยเนี่ยนะเนี่ยบิดมาอย่างเงี้ยหลังของ ผู้ป่วยนะครับแล้วก็ให้แขนชิด ศีรษะด้านข้างของผู้ป่วยนะทำอยู่3รอบสังเกตว่าส่วนใหญ่ก็จะทำประมาณสัก3รอบนะครับจากนั้นก็กดสัญญาณ1แขนด้านนอก แล้วก็นิ่งๆนะครับแล้วก็ค่อยๆยกแขนผู้ป่วยขึ้นแบบเดียวกับที่ทำไปตอนแรกแล้ว3รอบนะครับนะแล้วหลังจากนั้นก็มานวดพื้นฐานโค้งคอโค้งคอโค้งคอ โค้งคอทั้งสองข้างนะครับนวดพื้นฐานโค้งคอทั้ง สองข้างแล้วก็กดบริเวณที่มันรู้สึกมันตึงเกร็งเหมือนจะมีก้อนอยู่นะกดจุดสัญญาณศีรษะด้านหลัง5จุดเลยนะทั้ง5จุดเลยนี่ก็เป็นแนวทางที่ใช้ในการรักษาลมปลายปัตคาตหลังสัญญาณ4นะครับส่วนโรคที่เกิดขึ้นร่วมกับสัญญาณ4บ่อยๆก็คือลมปลายปัตคาตสัญญาณ5หลังนะครับซึ่งผมก็จะได้ถือโอกาสนำมาเล่าในคลิปต่อๆไปอีกทีหนึ่งเพราะว่าบางคนก็อาจจะเป็นสัญญาณเดียวบางคนก็เป็น2สัญญาณ4 5ร่วมกันก็ได้นะครับนี่ก็จะได้นำมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งหนึ่งในคลิปต่อๆไปคำว่า Office Syndrome เนี่ยมันจะหมายถึงกลุ่ม ของโรคหรืออาการนะที่หลากหลายนะครับนะอาการที่หลากหลายซึ่งมันจะรวมไปถึงเรื่องของการอักเสบบริเวณคอ บ่าไหล่หลังนะการอักเสบของกล้ามเนื้อบริเวณคอบ่าไหล่หลังนะครับแล้วก็อาการเหล่านี้ มันก็จะมีความผิดปกติมาจากการที่มัน เกิดการใช้กล้ามเนื้อแล้วเกิดแรงเค้นหรือแรง กระแทกนะหรือการใช้กล้ามเนื้อซ้ำๆนะใช้กล้ามเนื้อซ้ำๆช่วง ยาวนานหน่อยนะเช่น myofascial pain syndrome เนี่ยเรื่องของการที่มันมีเจ็บเรื้อรังแล้วก็จะพบจุดกดเจ็บศูนย์รวมของการกดเจ็บมันอาจจะเกิดจากผืดข้อมือรัดเส้นประสาทเรียก carpal tunnel syndrome หรือกรณีที่เกิดนิ้ว งอ แล้วไปต้องจับเหยียดออกดึงออกดึงออกงอแล้วก็เหยียดเขาเรียกนิ้วไกปืนภาษาแพทย์แผนปัจจุบันก็เรียกกัน trigger finger หรือพวกที่มีเอ็นกล้ามเนื้ออักเสบเขาเรียกว่า tendinitis นะแล้วก็การมี postural back pain ปวดหลังหรือการรู้สึกไม่สบายบริเวณหลังบางคนอาจจะมีการเจ็บบริเวณที่ด้านหน้าของเข่ารอบกระดูกสะบ้าว่าเป็นกลุ่มของ patellofemoral syndrome และบางคนอาจจะมาด้วยรู้สึกไม่สบายท้องอึดอัดท้องจุกเสียดเสียดแน่นๆท้องอืดเหมือนมีลมเยอะเหมือนอาหารไม่ย่อยพวกนี้เขาเรียก dyspepsia หรือ indigestion ก็รวมอยู่ในกลุ่มของ Office Syndrome ด้วยเหมือนกัน